สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ โอ้ New Holland น้อง New Holland 8340 เล่นจอมปลวก 8340 New Holland ท่าหลวงแทรกเตอร์เอา แต่งท่อน้องดูดิ เอาปลวกออกครับ8น็อตหน้าหลัง VIP เอ๊ะตัวนี้น่าจะประมาณ140พลังม้าป่ะครับนะ ก็ต้องใช้เกียร์ ใช้โฟวินเลยไหมน้อง โอ้6สูบแล้วเนี่ย6สูบกันไหมน้อง อ๋อ โอ้ นี่มีต้นนางกวักอยู่ด้วยครับโอ้ต้นยังสวยเลยนี่ โอ้140พลังม้า โอ้มีไอนิดๆท่อหายใจมีไอน้องเอ้า โอ้ย ค่อยๆปาดครับ ค่อยๆเก็บ ทีมงานเสียเสมครับเสียเกษมหรือโชคเกษมเนี่ยติดข้างหน้าว่าโชคเกษม นะใช่ไหมโชคเดี๋ยว โอ้ โอ้ย ก็ใหญ่ๆงี้แรงแล้วไหมน้อง เดี๋ยวมีหนูครับหนูนา อยู่ในนี้แหละไม่ไปไหนหรอก โอ้ โอ้ย ต้นไม้นะ ปึ๊บ ค่อยๆปาดมาครับโอ้ อีกคัน250ไปอยู่นู่นครับ8340โอ้ เอ๊ะที่จริงเอาแมคโครมาเคลียร์เนาะแป๊บเดียว แมคโครเล็กก็ได้ครับนะ แต่ว่า แกไม่ใช้นะ ต้นไม้ต้องดึงครับ ค่อยๆ เดี๋ยวมีหนูไล่จับหนูไหมน้อง โอ้ โอ้แรงดีครับ โอ้ชอบท่อเนี่ย6 สูบครับ โอ้ เรียบร้อย เจอหนูไหม อุ้ย เจอแต่หอยแล้วนะ เอาต้นไผ่ครับ ฮึบ โอ้ยังรอนะ โชคเกษม ก็ถือว่าใหญ่คันหนึ่งครับนะ แต่งรอซะด้วยน้อง หนูนาน่าจะอยู่ลึกครับ ตรงนี้จะปรับเพื่อปลูกอ้อยน้อง แกทำอ้อยเป็น โอ้เป็นพันไร่มั้ง เช่าที่ก็เช่าที่ นาแล้วก็ทำอ้อยครับ ตัวนี้ซื้อเก่านอกมาโอ้ ตัวนี้ไม่น่าอาจจะเบียด2 ล้านแล้วครับนะ อ๋อ ดูความแข็งแกร่งเขา สุดครับสุด อาจจะช้าแต่ชัวร์ครับ โอ้ใช้แค่เกียร์หนึ่ง โอ้ โอ้ดินปลวกจะสวยเนาะ โอ้เจอแมงงอดโดนทับแล้วแมงป่องครับ เจอสกอร์เปียนนะ โอเคสู้กับรถไถเลย อ๋อ กดลงมาครับ ฮึบ สุดๆไปเลย <laughs> อ๋อเกียร์เดินหน้าน่าจะ ไม่แน่ใจน้อง6/6หรือว่า12/12นะ โอ้ นี่ต้น ฮึบ โอ้ควันออกเลย นางกวักครับ เอาไป ปลูกได้ไม้ประดับอย่างดีเอ้า8340น้อง ผ่านมาเจอต้องจัดให้หน่อยครับ ก็ดูทรงก็ใหญ่ดีนะ <laughs> New Holland แต่ก่อนเป็นฟอร์ดเนาะ ปัจจุบันฟอร์ดไม่มีแล้วนะ รถไถก็ต้องยกให้ New Holland แล้วปัจจุบัน ถือว่าเยอะครับ โอ้ดูท่อแกแต่งนะ โอ้ เอาให้เรียบเลย ระวังรากครับนะ โอ้เอาไปปลูกหอมกระเทียมพี่น้องสุดยอด ตรงนี้ก็จะทำไร่ทำไร่อ้อยนะ ทำอ้อยก็จะดี ดีกว่าทำนาพี่น้อง สรุปออกมาแล้ว <laughs> ทำอ้อยดีกว่าช่วงนี้ครับ อ๋อ ก็ใครที่มีเครื่องมือเยอะๆรถไถ มีรถไถครบเซ็ตก็จะ ทำอ้อยครับ เดี๋ยวพาไปดู250พลังม้าครับ น่าจะใหญ่ที่สุดในประเทศไทยหรือเปล่า อ๋อ ตัวนี้ประมาณ140แล้วนะ เขียนว่า New Holland Tractor Ford New Holland Tractor นะครับ Ford New Holland Tractor เขียนไว้ อ๋อ นี่ครับปรับ ให้เรียบแล้วก็ไถ ปลูกอ้อยต่อเอา ก็รถใหญ่ๆก็งานใหญ่เลยน้อง สนใจเข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator Truck 0982723752 ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ